เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันอยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะครับผมคันนี้แบรนด์จาก Honda Honda Civic นางฟ้า หรือว่า Civic เอฟ ดี Minor Change เรียบร้อย ไฟแปดเหลี่ยมเรียบร้อย สภาพสวยๆเลยครับ เพื่อนๆนะฮะรถเป็นรถสีดำเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆ แต่เราจัดการเก็บสีให้ใหม่รอบคันเลยนะครับ เก็บสีให้ใหม่รอบคัน ไม่ใช่ว่ารถจะ body ไม่สวยหรือว่ารถจะมีอุบัติเหตุหนักมานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราเรียก Car Inspection by One to Car มาตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ report ออกมาว่าเป็นเกรด A แน่นอน report ออกมาว่าเป็นเกรด A แน่นอน เหตุผลที่ต้องเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันเนื่องจากเป็นรถปี สองพันสิบ มันก็จะมีริ้วรอยบ้าง เพราะว่าสีดำเวลามีริ้วรอยมันก็จะเห็นชัดนะครับ เราจัดการจัดการทำให้ใหม่รอบคันนะครับ เบิกคิ้วยางรอบคันนะครับ คิ้วรีดน้ำฝนรอบคันเบิกใหม่ให้หมดเลยนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยางของยี่ห้อ Goodrich นะครับผม บี เอฟ Goodrich ปี สองพันยี่สิบห้า เอาไปใช้งานกันยาวๆเลยนะครับผม เก็บงานช่วงล่างให้แล้วนะครับ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานไม่ชอบครับ กลัวว่ามันจะสกปรกกลัวว่ามันจะมีฝุ่นมีไรนะครับ จัดการหุ้มหนังให้ใหม่หมดเลยดีกว่าครับผม พี่ๆเอาไปจะได้พร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ เพราะว่าจากการสำรวจของลูกค้ามานะครับ ลูกค้าชอบถามว่ารถพี่เบาะกำมะหยี่หรือเบาะหนัง แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเบาะหนัง เราจัดการเก็บให้หมดเลยนะครับ บางคนถามว่ารถรุ่นนี้มีกล้องถอยหลังไหม มีกล้องถอยหลังไหมมีจอ Android ไหมไม่ต้องห่วงครับ IZE Used Car แถมให้ฟรีๆไม่ต้องเอาไปติดเป็นหลักหมื่นบาทนะครับ จัดสเปคตัวเทพให้เลยนะครับ สามารถเล่น Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะจอ Android เบิกใหม่ติดใหม่ทั้งหมดนะครับผมภายในหุ้มหนังใหม่หมดนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังใหม่หมดนะครับอยู่ในสภาพที่ดีสปาภายในสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานถึงถึงเก็บงานแบบจุๆนะครับนี่นะฮะคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นด้วยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลนะครับไม่เคยติดแก๊สไมล์น้อยมากๆสำหรับรถปี สองพันสิบ มีจอ Android มาให้พร้อมกล้องถอยหลังนะครับจอ Android อย่างดีนะครับพร้อมกล้องถอยหลังนะครับผมนี่นะฮะภายในแผงประตูเบาะต่างๆหุ้มใหม่หมดเลยนะครับเราทำเองนะครับเราหุ้มใหม่หมดเลยนะครับนี่นะฮะทำทำภายในหมดไปหมื่นกว่าบาทนะครับติดจอ Android ก็เกือบหมื่นบาทนะครับทุกอย่างเรารับจบนะครับพี่ๆเอาไปพร้อมใช้งานเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับรถสวยมากๆนะครับผมไม่ใช่ว่ารถมันจะไม่ดีแต่เราที่ทำให้ใหม่เพราะว่าพี่ๆจะได้ของใหม่นะครับจ่ายเงินทั้งทีนะครับก็อยากจะได้ของที่มันสวยๆงามๆเอาไปใช้งานนะฮะนี่นะฮะเอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ เอกสารมีครบพร้อมโอนนะครับ กุญแจมีสำรองมีมาให้นะครับ กุญแจ กุญแจไอตัวนี้มีมาให้นะครับ นี่นะฮะกุญแจรีโมทมีมาให้นะฮะ ล้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนะครับไม่ได้พ่นนะครับนี่เห็นไหมฮะล้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆนี่ฮะฝั่งนี้ก็เดิมๆครับผมนี่นะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุครับผมนี่นะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุหลุมอะไหล่สวยงามไม่เคยอุดจอดติดแก๊สแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างมีมาครบครับผม นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับรถเนี่ยเงาตาแตกเลยนะครับลงน้ำยาเคลือบแก้วสปาให้เรียบร้อยแล้วที่พี่ลองดูนะให้ตากล้องเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นหน้าผมไหมส่องเป็นกระจกเลยเห็นไหมเงาตาแตกเลยเอาไปพร้อมใช้งานนะครับแบตเตอรี่คันนี้เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาให้เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับเมษาปีสองห้าหกแปดที่ผ่านมา สตาร์ททีเดียวติดเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับผมฝากระโปรงหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆครับ เครื่อง i v Tech เดิมๆเครื่องพันแปดนะครับ อาร์ สิบแปด นะครับผมนี่นะฮะอึดถึกทนประหยัดน้ำมันต้องยกให้เขาสำหรับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เสียงดีจังเลยเนี่ยตัวเนี้ย จอ Android นะครับผมเนี่ยฮะดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube ดูอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับผม นี่นะฮะแอร์เย็นฉ่ำปะทะตัวเนี่ยสบายๆเลยนะครับ แอร์นี่เย็นเลยนะฮะเข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถ ข้างนอกอากาศตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศานะครับแต่ภายในนี่เย็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับฟิล์มนะครับฟิล์มไม่เสื่อมนะครับใช้งานได้อีกตั้งหลายปีนะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับขับขี่ดีนะครับผมเลขไมล์แสนห้ารถมือเดียวป้ายแดงนะครับปี สองพันสิบ เอฟ ดี Civic นางฟ้าสภาพก็นางฟ้าสมชื่อนะครับผมใครที่อยากได้พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้นะครับหรือว่า ดูรถไม่เป็นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราตรวจสอบให้ท่านแล้ว by อ่า One to Car Inspection นะครับให้เขามาตรวจเดี๋ยวมี report ออกให้นะครับคันนี้ได้เกรด A แน่นอนนะครับดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้วิดีโอคอลดูได้เรามีบริการสไลด์ on ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่านนะครับเอาไปพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับขายเงินสดอย่างเดียวนะครับและก่อนที่จะตกลงปรงใจซื้อหรืออยากจะตัดสินใจอยากจะต่อราคาอะไรนะครับคุยกับภรรยาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พร้อมจบจริงค่อยคุยราคากันนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ